ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
พี่โบ๊ทเช็คเสียงไลฟ์สดให้บอสหน่อยนะมันมีเสียงไหมได้ยินชัดอยู่นะพี่น้องเนาะมาแล้วเนาะได้ยินชัดอยู่ใช่ไหมครับ เออเมื่อคืนนี่ไปรับเชิญมาหอดส่วนสิมาหอดกับเศร้าเศร้าอยู่ครับ เช้าอยู่บานเนียน มือหนีก็มีไลฟ์สดโตเกียวมิวสิกครับ โอ้ยมาขึ้นในตาแถวสันในตาเพื่อนบางคนก็ถามหาในตาไปจังสีมุมประมาณนี้เออผ่านจ่าว่าสั่นชัดชัดชัดเมื่อคืนนี้น่ะ สนุก FC ก็สนุกจอย แต่ว่ามีเรื่องขำหน้าเวทีอยู่นะแต่พูดไม่ได้ใช่ไหมขำมีเรื่องขำหน้าเวทีอยู่แต่ว่าบอกว่าได้หน้าเวทีเพิ่นไปยินอย่างมากพูดแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องขำๆนะครับ ทีเนี้ยวันนี้มีกลุ่มปิดแล้วก็แต่ว่าเจนนี่ไม่ได้มาในวันนี้
ไม่ได้มา
เจนนี่ไม่ได้มานะครับ เจนนี่ไม่ได้มาวันนี้ต้องบอก FC ก่อนว่านางมีธุรกิจเขาเรียกว่าภารกิจด่วนที่ลางานไปแล้ว แต่มีดราม่าอยู่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเด้งใส่เจนนี่นั่นนี่นู่น ที่เขาไปตัดคลิปลงสีนา เอาก็การแสดงของนักแสดง นักแสดงมีหน้าที่แสดงนะครับ นักแสดงมีหน้าที่แสดง ขึ้นไปเวทีนี่เขามอบบทบาทไหนให้เราเราก็ต้องรับได้คำว่ามืออาชีพยูแสต้องมืออาชีพพี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี้บอสบิ๊กกับเจนนี่ซีโฟเด้งใส่กัน เออ ก็มี FC แบบว่าประมาณว่าอุ้ยน่าเกลียดจังเลยบ่เหมาะสมจังเลย เราก็แสดงบนเวทีลำซิ่งแหม ซึ่งเวทีลำซิ่ง มันก็เป็นการสอดเป็นการแสดงออกแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ <laughs> คืองงแห้งมาคอยไปเด้งเด้งเด้งกันคือคอยกระเด้งมาแต่ไหนอยู่แล้ว เราเป็นนักร้องนักแสดงเราเป็นมืออาชีพเราเด้งมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเด้ง เราเด้งมาโดนแล้ว เด้งมานานแล้วจ้า เพิ่งหูที่ว่าคอยเด้งนะคอยเด้งมาโดนแล้ว <laughs> สวัสดีพี่น้อง เออบาที่เนียน วันนี้เราก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็เตรียมงาน อุ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยคืนนี้มีเซอร์ไพรส์ชาเน่นะนุ่น ชาเน่นะนุ่น มาเยือนเวทีโตเกียวมิวสิกค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้โตเกียวมิวสิกเต็มรูปแบบโตเกียวมิวสิกโชว์ซีรีส์ตอนกาลครั้งหนึ่งคิดถึงจังเลยนะครับ แล้วก็อีสานพาสวบพี่อีทอีสานพาสวบก็จะมาโชว์ฝีไม้ลายมือ ชาเน่นะนุ่นก็จะมาป้อยผัวออกสื่อนะครับไผที่ <laughs> เป็น FC ชาเน่นะนุ่นฟ้าวซื้อบัตรจองตัวฟ้าวซื้อบัตรจองตัว แล้วก็จองที่นั่งได้เลยมือแรงพี่น้องเพราะว่าถ้าซื้อตอนเนี้ยตอนนี้บ่าย 2เนาะเข้าทันแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อตอนพูดดึกๆกันเจ้าเขาบอท่านเจ้ากสิมาวีนแอดมินไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้นะครับ อะไรนะคนมันนะ มือนี่มาอย่างมาเตมือนี่สิพาเบิงเกิดมากับบ่เคยเห็นสวัสดีหมื่นกว่าท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่เกิดมากับบ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยเห็นอย่างมาตีขอจะพาไปเบิงเกิดมาขอยกับบ่เคยเห็นหัวแต่เห็นเทื่อแรกนี่แหละเพิ่งเห็นได้ยินแต่ชื่อแต่ก็หนึ่งได้เคยได้ยินแต่ชื่อละกะ ได้ยินแต่ชื่อละกะบ่เคยได้มาเห็นหลายปานนี้ พอเห็นแล้วข้อยก็ตื่นพี่น้องมันหลายแห้งเราเพิ่นมาแบบใดข้อยก็ยังบ่รู้อยู่ขอยจนตื่นอีหยังมาตีตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับทีมงานเรา standby อยู่ขอนแก่นหมดแล้วทีมงานของ standby อยู่ขอนแก่นเบิดทุกคนแล้วคืนนี้แสดงได้ก็แสดงแน่นอนครับพี่น้องใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็แสดงแน่นอนค่ำคืนนี้กับโตเกียวมิวสิก EP 5นะครับ EP 5ของแท้ใช่ของแท้อยู่ที่ไหนเราก็คือ ของแท้อยู่ที่ไหนเราก็คือของแท้นะครับไปยังมียังตีหนาออกแล้วบอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพามาดูพี่น้องคอยบ่ได้คอยเนี่ย บ่ได้มาอันออฟฟิศนี่ 2-3 มื้อแล้วเพราะว่าไปอันกรุงเทพกรุงไทยแต่ว่าออฟฟิศเนี่ยก็มีคุณแม่นกดูแลอยู่นะครับที่ขอนแก่นแต่ว่าปักหมุด standby ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ที่ขอนแก่นเลยนะครับใครที่แบบว่า ผ่านมาก็มาแวะสวัสดี say hello ที่ตึกโตเกียวมิวสิกได้อยู่โนนตุ่นนี่แหละนะครับรออนุมัติอยู่จ้ารอในกลุ่มแล้วจ้า พี่น้อง คอยจะพาไปเบิงคอยบ่ <laughs> เคยเห็นนี่คือ ผลไม้ที่เจ้าต้องจับตามองและเจ้าคิดว่าวันนี้ใครที่เห็นแล้วจะต้อง อยากกินแน่นอนนะครับพี่น้องมาชอบต้นไม้ประดับแบบนี้สัน ไหนอ๋อนี่บอกข้างหลังนี่บอกโอ้ชัดเจนครับเป็นกำลังให้กับทีมงานทุกคนเมียนทุกคนก็ต้อง มี signature ของตัวเองหรือเปล่าทุกคนมีสิทธิ์มี signature ของตัวเองบ่ยันว่า โอ้ยไก่พื้นเขามีความสามารถเนี่ยสิมีความสามารถแต่ถ้าเจ้าของกับแมนคนอื่นเขามีความสามารถเหมือนกันเธอแม่นบ่ล่ะทุกคนมีความสามารถสามารถแสดงออกเป็นของตัวเองได้เป็น คือในรูปแบบของตัวเองทำไปเถอะอะไรมันเนี่ยเงินเฮ็ดไปนะครับเพื่อนเฮ็ดหยังกับเบิ้งเพื่อนไปเพื่อนสิไป ตำนี้ตีเตียน สวัสดีครับบอสสวัสดีครับมาถึงเวลาที่พาไปดูแล้วพี่น้องนี่คือ ผลไม้ที่พี่น้องต้องจับตามองคอยใส่ท่ากันพี่น้องหูจักบอนี่คืออะไรนะครับกองอะไร <laughs> พี่น้องเบิ้งเยอะมาก เยอะมาก มูลค่าอยู่มันเป็นหลายล้านที่บนพี่น้องหน่วยหนึ่งกับแบบเปลี่ยน900แล้ว ให้ FC ทายมา ให้ FC ทายว่าที่ผมกำลังอยู่ตรงนี้คือมันคือกองอะไร กองเงินกองทองกองอะไรแล้วมันเยอะขนาดนี้ พี่น้อง ป๊าด เบิ่งที่ล่ะเห็นแต่ในห้างเคยเห็นแต่ในห้างได้นี่ผลไม้อันเนี้ยเคยเห็นแต่ในห้างมันเยอะมาก แล้ว เบิ้งที่หลับอุ้ยเดี๋ยวดูคอยหาปีนมองอันนี้ก่อนเนี่ย มาตรฐาน GI เลยนะเธอ เห็นป่ะนี่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ให้ทายว่านี่คืออะไรนี่คืออีหยัง นี่คือกล่องอีหยังอยู่หน้าเจ้าเยอะแยะขนาดนี้ นี่คือกองอะไรครับดูสิมหาศาลขนาดนี้ รองรับ ไฮ FC ท่าขามา เลมอนบอจ้าบอแมนเลมอนจ้ามาเลมอนเนี่ยปันนี้ก็เป็นโรคอัน อื่นแทบพอดีแหละอันนี้หน่วยอะไร FC ว่าหน่วยอย่าง ทุเรียนไม่ใช่ทุเรียน ไม่ใช่ทุเรียนนะครับถ้าโอ้ยถ้าทุเรียนเดี๋ยวข่อยนอนกิ่งร่างกายเดี๋ยวก็กินทุเรียนอะไรปันนี้ FC ว่าอันนี้คือหน่วยอะไรเยอะขนาดนี้นะครับ FC ว่าคืออีหยัง อะไรเยอะขนาดนี้นะครับอ้าวลูกอะไรนะวะสั้น ข่อยให้เจ้าท่ายก่อนมาข่อยอยู่น้ำลูกยังเยอะขนาดนี้ นะครับ ดูเลยครับว่าเยอะขนาดนี้แล้วที่สำคัญนะครับวิ16,000ท่านสวัสดีทุกๆคนด้วยอะโวคาโด <laughs> โอ้ย ถ้าอะโวคาโดใหญ่ขนาดนี้นะฉันบอกเลย ถือไว้ให้หน่อย ถือไว้ถือไว้ถือไว้ หลายๆคนสิหูจักนะครับพี่น้องหลายๆคนจะรู้จักนี่คืออะไรต้องเม้นเข้ามาเยอะๆส้มโอทับทิมค่ะคุณทำไมเขารู้จักอ่ะนี่คือส้มโอทับทิมสยามนะครับทับทิมสยามคือ หากินยากแห้งหากินยากมากบอสอยู่ใส่บอสเจ้าของอัน บอสเราอยู่ใส่เอื่นมาให้ใครแม่บอสเราอยู่ใส่บอสเหมือนเราอยู่ใส่ บอสเหมือนเราอยู่ใส่พี่น้องนี่คือส้มโอทับทิมสยามที่ขึ้นชื่อและแพงมากๆถ้าขายในห้างนี่บอกเลยเหยียด800-900นะครับเพราะมันเป็นมะละกอพะนะโอ้ยบอกไปทั่วทิวทั่วแดน นี่คือปาร์ตคนอยู่เบือง20,000แล้วนะครับนี่คือส้มโอทับทิมสยามที่รสชาติไม่เหมือนที่ไหนและปลูกที่ภาคใต้จังหวัดเดียวนะครับพี่โบ๊ทเรียกอันบอสหมวยเขามาเลยเพนอยู่ใส่
ใส่ละบอสหมวย
บอสหมวยแล้วอยู่ใส่แล้วตื่นหลับไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องบิ๊ก
คือมาหลายแท้ เดี๋ยวเด้อเจ้าไม้ให้ก่อนเด้อ
ค่ะ
เอาหนีบบางนี่เด้อไง
เงียบเนาะค่ะเนาะอืม
หนีบป๊าดพี่น้อง17,000ท่านคนกำลังรับชมอยู่เกิดมากกว่าบ่เคยเห็น
ค่ะ
คือมาขายแพงในห้าง800-900ให้จังไหนจะขายได้ราคานี้
โอ้มันเป็นเกรดส่งออกค่ะมันคุณภาพที่แบบว่าชนิดที่ว่าคัดสรรมาอีหลีค่ะคือถ้าในห้างเนี่ยทุกคนจะได้กิน 650 650ได้น้องบิ๊ก 650 700 800
ยกขึ้นสูงอีกกล้อง เมียน พี่น้องเป็นส้มโอที่แสบแห้งมันหวานคือจังแบบ ละมุนน่ะ
เออแล้วได้กินแล้วใช่ไหมชิมแล้วใช่ไหม
ชิมไปแล้วหน่อยนึงกับสิชิมได้สดอีก
โอ้ค่ะ
เมียน นี่คือ บอกความพิเศษเนี่ย
ความพิเศษนะคะ วันนี้ที่พามาเจอพี่น้องนะคะ คือส้มโอทับทิมสยามเนี่ย เป็นสิ่งที่โอ้โหแทบว่าประเทศไหนสู้ไทยไม่ได้ค่ะ ปลูกได้ที่เดียวอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช และดิฉันสะใภ้ใต้
เดี๋ยวเพิ่นมี
สะใภ้ใต้ค่ะ ต้องเอามาให้พี่น้องค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เกรดเป็นเกรดส่งออกน้องบิ๊กถ้าในห้างคือ650 up
ไม่แล้วมันเป็นส้มโออะไรทำไมถึงขายราคา650 บาทได้อ่ะพี่หมวย
โอ้ คือทับทิมสยามเนี่ยนะคะ เป็นส้มโอที่มีจุดเด่นหนึ่งรสชาติเนื้อแดงฉ่ำ
แล้วเป็นยังต้องไปปลูกอยู่จังหวัดเดียวมาอื่นปลูกอะไรตีมันปลูกอะไรตีอยู่อ่อนขอนแก่นเนี่ยปลูกอะไรตี
ความพิเศษของที่นครศรีธรรมราชคือที่ดินเป็นสายพันธุ์พ่อแม่อยู่ที่นั่น สายพันธุ์พ่อแม่ค่ะคืน GI ค่ะ
นี่ GI
แม่นค่ะ
คือต้องเป็นต้นตำรับเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แม่นบ่เอ้ย
ต้นตำรับบ่มีของปลอมมีของแท้
แล้วถ้า อยู่ในห้างนี่เปะเท่าไหร่นะ
850 650
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ